อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆคุณผู้ชมนะครับเป็นเรื่องราวความรักนะครับสำหรับคุณหญิงรฐา
ค่ะ
งานนี้เนี่ยขอมารีวิวชีวิตรักหลังจูงมือคุณตุลเข้าสู่ประตูวิวาห์
ใช่ใช่เพิ่งแต่งไป
เพราะว่าหลังจากแต่งงานกันมาคุณผู้ชมนะครับหญิงรฐาเนี่ยก็ต้องมารีวิวในเรื่องราวความรักว่าหลังจากแต่งงานกันมามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนักข่าวก็ถามนะครับชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยแฮปปี้ลงตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ อ่า อืม
มันก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมนะคะอาจจะเพราะด้วยความที่เราสองคนเนี่ยเป็นแบบนี้กันมาตั้งแต่แรกมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรต้องมากขึ้นหรืออะไรต้องน้อยลงแต่อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นมากกว่าแล้วก็มีความยุ่งยากในเรื่องของการย้ายไปย้ายมานอนบ้านตัวเองบ้างนอนบ้านพี่ตุลบ้างแต่ก็จะมีบางช่วงสุดสัปดาห์ว่างๆเนี่ยก็จะชวนกันไปต่างจังหวัดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็ถามต่ออีกคุณผู้ชมนะครับอยู่ด้วยกันมากขึ้นแบบมีโมเมนต์อะไรให้ทะเลาะกันไหมประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
ก็มีเรื่องให้ปรับตัวนะคะก็คือตัวอย่างก็คือหญิงเนี่ยเป็นคนขี้หนาวส่วนพี่ตุลเนี่ยเป็นคนขี้ร้อน
ค่ะ อืม
ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยเราคบกันมาหกปีเราทะเลาะกันน้อยมากๆเลยค่ะต้องเจอกันตรงกลางก็คือคนสองคนมาเจอกันตรงกลางแล้วความพอดีมันจะเกิดขึ้นนะครับคุณแม่น้อยเนี่ยเริ่มถามเรื่องหลานบ้างไหมอะแต่งงานไปญาติผู้ใหญ่ก็อยากแบบว่าให้มีเบบีให้มีหลานใช่ไหมอะช่วงนี้นะครับช่วงไหนที่หญิงเนี่ยท้องป่องๆเนี่ยคุณแม่ก็จะถามตลอดเขาก็ลุ้นนะครับว่าหญิงจะมีน้องเมื่อไหร่แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยปล่อยให้ไปเป็นตามธรรมชาติ
อืม จ้ะ อืม
นะครับและหลังจากนี้เนี่ยก็คือ เรื่องราวของถ้าสมมุติว่ามันทำตามธรรมชาติไม่ได้จะมีเรื่องราวของ วิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าก็คือการฝากคงฝากไข่อะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณหญิงบอกว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าถ้ามันมาก็มาถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร
อืม เขาเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะว่าแบบเขาแบบว่าไม่ได้แบบไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้ามาก็มาถ้ามาก็ถือว่ามาไงไม่มาก็ไม่เป็นไร
ใช่ อืม ใช่ เออ ใช่ครับ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าแต่คุณแม่น้อยเนี่ยอยากให้มีไหมตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าอยากให้มีนะแต่พอหลังๆเนี่ยพอเห็นโลกมันเปลี่ยนขึ้นน่ะ
เออ อ่ะ
แม่น้อยก็เลยบอกว่าไม่มีก็ได้นะลูก
อ่าเห็นไหมล่ะ
เนาะจริงๆนะ
ใช่
เออที่จริงแบบ
จริงเดี๋ยวนี้
คือบางครอบครัวน่ะเขาก็อยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องมีลงมีลูกเขาก็แฮปปี้มีความสุขนะมันแล้วแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวแต่บางครอบครัวเขาก็อยากมีลูกมีทายาทอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเนี่ยคุณหญิงก็เพิ่งจูงมือคุณตูนเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อไม่นานเมื่อเดือนที่แล้วมั้ง
อืม อืม
นะคะก็ตอนนี้ก็มาอัปเดตแหละนะคะก็น่ารักดีคู่นี้ก็คือต้องบอกว่าก่อนที่จะมาแต่งงานกันเนี่ยคือคบกันมายาวนานมาก
ครับ
นะคะแล้วก็มีซีนแบบว่าขอแต่งงานแบบสุดโรแมนติกอะไรอย่างนี้นะคะจนแบบว่าได้แต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อย
เนาะ เพราะว่าในงานแต่งงานโอ้โหเราก็เห็นความภาพ
ค่ะ
ความประทับใจนะแม่นงแม่น้อยแบบโอ้น้ำตาไหลมากเพราะเลี้ยงลูกมาคนเดียวไง
แม่น้อยร้องไห้หนักมากนะคุณ ใช่ไง
ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกลูกกลับมาเป็นนักร้องดังประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ต้องบอกว่าคุณหญิงรฐาเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูมากๆนะ
อืม ค่ะ ถูกค่ะ
โอ้โห
เป็นคนเป็นผู้หญิงเก่ง
ปลดหนี้ ปลดหนี้ให้คุณแม่หมดเลยนะ
อืม
โอ้เป็นผู้หญิงเก่งมากๆนะครับเป็นครอบครัวที่น่ารักอีกหนึ่งครอบครัวเลยของวงการบันเทิงไทยเรานะ
นะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครอบครัวนี้นะครับ
นะ